ทำงานเกิน ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke สูงขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ เรื่องผลกระทบต่อสุขภาพเวลาที่เราทำงานหนักเกินไปนะคะ เรามีข้อมูลจากบทความทางการแพทย์ สรีรวิทยา ที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่า เออทำไมการฝืนทำงานนานๆ มันถึงส่งผลเสีย เป้าหมายเราก็คือ อยากจะสกัดเอาความรู้สำคัญออกมาว่า จริงๆ แล้วเนี่ยร่างกายเราตอบสนองยังไงกับการทำงานต่อเนื่องนานๆ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นถ้าเราแบบฝืนเกิน limit ไป
ครับ ใช่เลยครับ ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเหนื่อยเรื่องล้านะครับ แต่มันมีกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมากๆเข้ามาเกี่ยวเลย คือมันกระทบไปหลายระบบในร่างกายพร้อม ๆ กันเลยครับ
อ๋อค่ะ งั้นคำถามแรกเลยนะคะ คนเราจริงๆ ควรทำงานต่อเนื่องได้นานแค่ไหนคะ ข้อมูลที่เห็นเห็นกันก็บอกว่าไม่ควรเกิน แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ทำไมถึงเป็นตัวเลขนี้ล่ะคะ
ครับเอ่อหลักๆ เลยเนี่ยมันมาจากขีดจำกัดของสมองเราเองครับ สมองคนเราจะมีวงจรการทำงานที่เรียกว่า ultradian rhythm นะครับ ซึ่งทำให้เรามีสมาธิจดจ่อได้ดีที่สุดประมาณสัก เก้าสิบ ถึง ร้อยยี่สิบ นาที พอเกินช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพการคิดการตัดสินใจต่างๆ มันจะเริ่ม drop ลง ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
การพักเบรกสั้นๆ ทุกๆ ช่วงเวลานี้ก็เลยสำคัญมากๆครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วพอสมองเริ่มล้ามันส่งผลกระทบแบบเอ่อชัดๆ ยังไงมั้งคะ
ครับ คือการทำงานนานเกินไปเนี่ย มันทำให้สารสื่อประสาทที่สำคัญสำคัญในสมอง อย่างพวกโดปามีนเซโรโทนิน มันลดระดับลง
ค่ะ
ซึ่งกระทบโดยตรงเลยกับเรื่องสมาธิ อารมณ์ แล้วก็การตัดสินใจ แล้วสมองส่วนหน้าที่เราเรียกว่า prefrontal cortex นะครับ ที่ใช้ควบคุมการวางแผน การใช้เหตุผล พวกนี้ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า neural exhaustion
neural exhaustion
คล้ายๆเซลล์ประสาทมันอ่อนล้า เหมือนกล้ามเนื้อเวลาเราใช้งานหนักๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่อง oxidative stress หรือความเครียด oxidation เกิดขึ้นในเซลล์สมองด้วย
อืม
อันนี้เปรียบเหมือนสนิมในเซลล์เลยครับ ถ้าสะสมมากๆ ระยะยาว ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงโรคทางระบบประสาทอย่างอัลไซเมอร์ได้ครับ
โห ฟังดูร้ายแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วความเครียดจากสมองล้าเนี่ย มันส่งผลไปถึงระบบอื่น ๆ อย่างหัวใจด้วยไหมคะ เห็นว่า ดับเบิลยู เอช โอ ก็เคยเตือนเรื่องนี้
แน่นอนครับ กระทบชัดเจนเลย ความเครียดจากการทำงานหนักต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกินวันละ สิบ ชั่วโมง หรือสัปดาห์ละ ห้าสิบห้า ชั่วโมง มันจะทำให้ร่างกายเราเข้าสู่ภาวะ sympathetic overactivity
คือยังไงคะ
คือเหมือนระบบสู้หรือหนีในร่างกายเรามันตื่นตัวค้างอยู่ตลอดเวลาครับ
อ๋อ อ ค่ะ
ผลก็คือความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็ว ทำงานหนักขึ้น แล้วมันยังไปกระตุ้นการอักเสบแบบต่ำๆทั่วร่างกายด้วยนะครับ ซึ่งเราวัดได้จากค่าโปรตีนบางตัวในเลือด เช่น ซี อาร์ พี หรือ ไอ แอล ซิก ที่มันสูงขึ้น
การอักเสบ
ครับ การอักเสบเรื้อรังนี้แหละครับ ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแข็งตัว มีงานวิจัยใหญ่เลยนะครับ ในวารสาร The Lancet ปี สองพันสิบห้า เขาพบว่าคนที่ทำงานเกิน ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกสูงขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับคนที่ทำงานชั่วโมงปกติ
โห สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะคะ
ไม่น้อยเลยครับ
แล้วความเสี่ยงนี่คือมันค่อยๆสะสมหรือว่าถ้าเพิ่งเริ่มทำงานหนักมากๆก็เสี่ยงได้เร็วเลยค่ะ
เอ่อ ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปที่การสะสมความเสี่ยงในระยะยาวนะครับ การทำงานหนักต่อเนื่องเป็นปีๆ มันเพิ่มภาระให้ระบบหัวใจและหลอดเลือด แต่แน่นอนว่าความเครียดแบบเฉียบพลัน จากการโหมงานหนักมากๆ ก็ส่งผลเสียทันทีได้เหมือนกันครับ แค่กลไกอาจจะต่างกันนิดหน่อย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงอาการยอดฮิตเลยค่ะ ออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยต่างๆ
อืม
อันนี้ล่ะคะเกี่ยวกับการทำงานหนักเกินไปโดยตรงเลยไหม
โอ้โห เกี่ยวอย่างมากเลยครับ การที่เราอยู่ในท่าเดิมนานๆ หรือใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า microtrauma
Microtrauma
ครับ คือการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ที่มันสะสมในเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น นำไปสู่อาการปวดเรื้อรังได้เลย เช่น ปวดหลัง คอ บ่า ไหล่ หรือบางทีก็เป็นเอ็นอักเสบ tendinitis หรือพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ carpal tunnel syndrome อะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วการนั่งนานๆนะครับ มันยังไปเพิ่มแรงกดที่หมอนรองกระดูกสันหลังด้วย ให้มันเสื่อมเร็วกว่าปกติ หรือที่เราเรียกว่า degenerative disc disease
โห ฟังดูแล้วมันกระทบลึกกว่าแค่ปวดเมื่อยธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่าผลกระทบมันจะลามไปถึงเรื่องฮอร์โมนแล้วก็การนอนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความเครียดเรื้อรังจากการทำงานหนักเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอล
ฮอร์โมนความเครียด
ใช่ครับ ฮอร์โมนความเครียดตัวนี้มันจะสูงค้างนานกว่าปกติ ซึ่งมีผลเสียตามมาเยอะเลยครับ เช่น ไปกดภูมิคุ้มกัน ทำให้เราป่วยง่ายขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน หรือเบาหวานชนิดที่สอง แถมยังทำให้ไขมันไปสะสมง่าย โดยเฉพาะแถวๆหน้าท้องด้วยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วคอร์ติซอลที่สูงฝุ่งเนี่ย มันยังไปรบกวนการสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรานอนหลับ
อ๋อ ตัวช่วยนอน
ครับ ผลก็คือทำให้นอนไม่หลับ หรือหลับไม่สนิท ตื่นมาก็ไม่สดชื่น เป็นวงจรไปเรื่อยๆครับ
โห กระทบกันเป็นลูกโซ่จริงๆนะคะ สุดท้ายแล้วนี่ ระบบทางเดินอาหารก็ไม่รอดด้วยเหรอคะ
ใช่ครับไม่รอดครับ ความเครียดนี่ส่งผลโดยตรงกับระบบย่อยอาหารได้หลายทางเลยครับ อย่างแรกคือมันไปกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารให้มากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคกรดไหลย้อน หรือแผลในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็ยังส่งผลต่อสิ่งที่เรียกว่าแกนสมองลำไส้ หรือ gut brain axis ด้วย
แกนสมองลำไส้
ครับ มันคือการสื่อสารสองทางระหว่างสมองกับระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยแหละครับ พอเราเครียดมากๆ การสื่อสารตรงนี้มันอาจจะรวน ก็เลยทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าลำไส้แปรปรวน ไอ บี เอส ได้ เช่น ปวดท้อง ท้องอืด หรือบางทีก็ท้องผูกสลับท้องเสียครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วการทำงานหนักเกินไปนี่มันส่งผลเสียไปทั่วร่างกายจริงๆนะคะ เป็นทอดๆเลย แล้วจากข้อมูลทั้งหมดนี้พอจะมีคำแนะนำในการดูแลตัวเองบ้างไหมคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาคำแนะนำสำคัญสำคัญก็คงเป็น หนึ่ง คือตระหนักถึงจังหวะ ultradian rhythm ของสมอง พยายามพักเบรกสั้นๆ ทุกๆ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
พักทุก เก้าสิบ นาที
ครับ สอง คือพยายามลุกเคลื่อนไหวทุกๆ ชั่วโมงนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องลิ่มเลือดอุดตันจากการนั่งนานหรือ ดี วี ที
ค่ะ ลุกเดินบ้าง
สาม คือพยายามจำกัดชั่วโมงทำงานนะครับ ไม่ให้เกินวันละ แปดถึงเก้า ชั่วโมง แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำงานเกิน ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นประจำ
จำกัดชั่วโมงทำงาน
ครับ และ สี่ ซึ่งสำคัญมากๆ คือการนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าผลกระทบทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง การที่เราฝืนร่างกายทำงานหนักเกินไป มันก็เหมือนกับการค่อยๆสะสมปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่สุดท้ายอาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงในระยะยาวได้จริงๆ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อกัน คือในเมื่อเราเริ่มเข้าใจขีดจำกัดทางชีววิทยาของร่างกายเรามากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะนำความเข้าใจตรงนี้ไปสร้างสมดุลระหว่างความคาดหวังเรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน กับการดูแลสุขภาพองค์รวมที่ยั่งยืนของทั้งตัวเราเอง และก็คนในทีมหรือในองค์กรของเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์สำคัญที่เราคงต้องช่วยกันหาคำตอบในยุคปัจจุบันนี้ครับ